ณ ผืนน้ำอันอุดมสมบูรณ์ของฟลอริดาตอนใต้เมื่อ ห้าร้อย กว่าปีก่อน ชนเผ่าคาลูซาได้สร้างอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ขึ้น ด้วยพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์และภูมิปัญญาอันล้ำลึก พวกเขาเป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่ครองความเป็นใหญ่เหนือดินแดน ตั้งแต่ชาร์ลอตต์ฮาร์เบอร์ในอ่าวเม็กซิโก ไปจนถึงมหาสมุทรแอตแลนติก และลงไปจนสุดหมู่เกาะฟลอริดาคี แต่แล้ววันหนึ่ง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ความลับของคาลูซาที่ถูกซ่อนไว้ใต้ผืนดินก็ถูกเปิดเผยขึ้นโดยความบังเอิญ แฟรงค์แฮมิลตัน คุชชิง นักมานุษยวิทยาผู้บุกเบิกจากสถาบันสมิธโซเนียน ได้รับรายงานการค้นพบวัตถุโบราณชิ้นหนึ่ง จากคนงานขุดพีทในบึงน้ำที่คีมาโก บนชายฝั่งอ่าวทางตะวันตกเฉียงใต้ของฟลอริดา แม้คุชชิงจะเป็นหนึ่งในนักวิชาการชั้นนำของประเทศด้านวัฒนธรรมอินเดียนแดง แต่โบราณวัตถุที่เขาได้เห็น กลับทำให้เขาเกิดความสงสัย เนื่องจากเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีฝีมือปราณีต และมีอายุเก่าแก่จนเขาไม่อาจประเมินได้ แตกต่างจากทุกสิ่งที่เขาเคยพบเจอ คุชชิงจึงตัดสินใจเดินทางอันแสนยากลำบากมายังคีมาโก และจัดตั้งทีมนักวิจัยเพื่อขุดค้นสถานที่แห่งนี้อย่างจริงจัง เมื่อเวลาผ่านไปสองปี ทีมของคุชชิงก็ได้ขุดพบโบราณวัตถุนับพันชิ้นจากใต้บึงน้ำ ที่ถูกถนอมรักษาไว้ด้วยสภาพแวดล้อมเลนตม ปราศจากออกซิเจน ภายในนั้นมีทั้งเครื่องมือ อาวุธ ภาชนะดินเผา เครื่องใช้ในครัวเรือนที่ทำจากกระดูก เปลือกหอย ไม้ และเส้นใยถัก แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ หน้ากากที่ใช้ในพิธีกรรมซึ่งมีการตกแต่งด้วยสีสัน และศีรษะสัตว์ที่แกะสลักอย่างวิจิตรงดงาม หนึ่งในนั้นคือรูปปั้นแมวป่าขนาดเล็กสูง หก นิ้ว ที่นักวิชาการจำนวนมากยกย่องให้เป็นผลงานชิ้นเอก ของศิลปะแกะสลักจากชนพื้นเมืองอเมริกันก่อนยุคโคลัมบัส ซึ่งค้นพบได้อย่างหาได้ยาก ผู้คนที่สรรสร้างโบราณวัตถุอันน่าทึ่งเหล่านี้ กลายเป็นปริศนาสำหรับคุชชิงและบรรดานักโบราณคดี เพราะวัฒนธรรมทางวัตถุของพวกเขาดูเหมือนจะเก่าแก่กว่า และไม่เกี่ยวข้องกับชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยในฟลอริดาในยุคนั้นเลย เช่นเผ่าเซมิโนหรือเผ่ามิโกซูกี แต่ที่แน่ๆ คือชายหญิงที่สร้างสรรค์และใช้สิ่งของเหล่านี้ ได้ตั้งรกรากอยู่บนชายฝั่งฟลอริดามาอย่างยาวนาน และแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด พวกเขาก็ได้ทิ้งหลักฐานอันน่าทึ่งของการดำรงชีวิต ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญในการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมทางทะเล เอาไว้ในโคลนตมใต้ผืนน้ำที่คีมาโกแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นอวนที่ถักทอจากเส้นใยต้นปาล์ม ค้อนและเครื่องมือต่างๆที่ทำจากเปลือกหอยเป๋าฮื้อ ไปจนถึงใบมีดคมกริบที่ทำขึ้นจากฟันฉลาม และแม้แต่พื้นดินที่พวกเขาอาศัยอยู่เอง ก็มาจากกองเปลือกหอยนางรม หอยแครง และหอยเป๋าฮื้อนับล้านตัว ที่ถูกนำมาเรียงซ้อนทับกันเป็นเวลาหลายร้อยปี คุชชิงตั้งชื่อชนเผ่านี้ว่าคีเวลเลอร์ หรือผู้อยู่อาศัยเหนือเกาะ แต่นักโบราณคดีในปัจจุบันเรียกพวกเขาว่าชนเผ่าคาลูซา ซึ่งจากบันทึกของสเปนได้อธิบายว่า ในภาษาของชนเผ่านี้ คำว่าคาลูซามีความหมายว่าผู้กล้าหาญ พวกเขาได้สร้างอาณาจักรที่แผ่ขยายอำนาจออกไปในดินแดนกว้างใหญ่ จากอ่าวไปสู่มหาสมุทร จากแผ่นดินใหญ่ไปจนถึงปลายเกาะ พวกเขาเป็นชนเผ่าที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในฟลอริดาตอนใต้ เมื่อชาวยุโรปเดินทางมาถึงทวีปอเมริกาในคริสตศตวรรษที่ สิบหก แต่ต่างจากอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่อื่นๆของโลกใหม่ เช่นอินคา แอสเท็ก หรือมายา อาณาจักรของชาวคาลูซากลับไม่ได้พึ่งพาการเพาะปลูกพืชผลขนาดใหญ่ พวกเขาสามารถสร้างความเข้มแข็งได้ด้วยการบริหารจัดการทรัพยากรจากท้องทะเล ซึ่งแม้ต่อมา พวกเขาจะต้องต่อสู้กับการรุกรานจากผู้มาเยือนในโลกใหม่นานกว่า สองร้อย ปี จนกระทั่งเผ่าพันธุ์ของพวกเขาต้องสูญสิ้นไปในที่สุด แต่เรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของชนเผ่าที่ถูกลืมนี้ จะได้รับการจดจำผ่านการค้นคว้าทางโบราณคดีในปัจจุบัน ทำให้โลกได้รับรู้ว่าครั้งหนึ่ง มีอารยธรรมอันรุ่งเรืองงดงามแห่งหนึ่งเคยผงาดขึ้นท่ามกลางผืนน้ำของฟลอริดา และแม้ว่าร่องรอยต่างๆอาจเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ความยิ่งใหญ่ของชาวคาลูซาจะไม่มีวันถูกลืมเลือนอีกต่อไป ย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบหก เมื่อชาวสเปนเริ่มเข้ามาในทวีปอเมริกา ชาวคาลูซาได้แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาแล้ว จากบันทึกของเอนันโดเดเอสกาลันเต้ฟอนทาเนดา ที่เคยประสบเคราะห์กรรมเรือล่ม จนถูกชาวคาลูซาจับตัวไป และต้องใช้ชีวิตกับพวกเขานานถึง สิบเจ็ด ปีได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า ชาวคาลูซาเป็นชนเผ่าที่ทรงอิทธิพลที่สุดที่ชาวสเปนพบเจอ เมื่อย่างกรายเข้ามาในแผ่นดินฟลอริดาครั้งแรก แต่การปะทะกันระหว่างสองวัฒนธรรมที่แตกต่าง ก็นำมาซึ่งบทเรียนอันเจ็บปวดสำหรับทั้งสองฝ่าย ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งต้องการแผ่ขยายอาณานิคมแห่งใหม่ในโลกใบนี้ แต่อีกฝ่ายกลับต้องการปกป้องผืนแผ่นดินอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนที่สืบทอดกันมานานนับพันปี ความสัมพันธ์อันตึงเครียดนี้ ส่งผลให้เกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดและยืดเยื้อ โดยชาวคาลูซาพยายามขัดขวางการตั้งถิ่นฐานของชาวยุโรปอย่างเต็มที่ พวกเขารู้ดีว่าชาวสเปนกำลังจะเข้ามายึดครองและกดขี่พวกเขาให้เป็นทาส ดังนั้นจึงหาทางต่อต้านตั้งแต่วันแรกที่พบหน้ากัน เรื่องราวอันโด่งดังของควนปอนเซ่เดเลออน ผู้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล มาค้นหาน้ำพุแห่งความเยาว์วัยบนแผ่นดินฟลอริดาเมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม แต่ความพ่ายแพ้ของเขาในการเดินทางครั้งที่สองเมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กลับเป็นที่รู้จักกันน้อยมาก เมื่อเขานำกองทัพสเปนมาตั้งอาณานิคมแห่งแรกบนผืนแผ่นดิน ที่ปัจจุบันคือประเทศสหรัฐอเมริกา แต่กลับเผชิญกับการต่อต้านอย่างดุเดือดจากชาวคาลูซา ภายในเวลาไม่กี่อึดใจ กองทัพสเปนก็ถูกกองกำลังของคาลูซาเข้าจู่โจมอย่างหนัก จนเดเลออนได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้ ก่อนที่จะล่าถอยกลับไปด้วยความอัปยศอดสู ความพยายามในครั้งแรกของสเปนที่จะมาสถาปนาอาณานิคมในฟลอริดา จึงต้องล้มเหลวลงอย่างไม่เป็นท่า แต่ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของชาวพื้นเมือง ก็มิอาจหยุดยั้งความมุ่งมั่นของผู้รุกรานจากยุโรปได้เลย พวกเขายังคงหวนกลับมาอีกครั้งในอีกไม่กี่ปีต่อมา แต่คราวนี้พวกเขาจะมาพร้อมกับแผนการที่แยบยลกว่าเดิม นั่นคือการใช้ไม้อ่อนปนไม้แข็ง ทั้งการทำสงครามและการเจรจาผ่านข้อตกลงทางการค้าและพันธมิตร ในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก เปโดรเมเนนเดสเดอาวิเลส ข้าหลวงใหญ่คนแรกของสเปนประจำฟลอริดา ได้เดินทางมาเยือนอาณาจักรคาลูซา และพบกับกษัตริย์คาลัส ผู้นำสูงสุดของชนเผ่า ทั้งสองฝ่ายต้องการความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ชาวคาลูซาต้องการพันธมิตรจากสเปนเพื่อสู้กับชนเผ่าโทโคบากา ศัตรูจากทางเหนือ ในขณะเดียวกัน ชาวสเปนเองก็ต้องการขยายอาณานิคมแถบนี้ผ่านการค้าและเผยแผ่ศาสนา การเจรจาในครั้งนั้นมีฟอนทาเนดาและกอนซาโลโซลิสเดเมราส เป็นล่ามแปลภาษาระหว่างสองฝ่าย ซึ่งต่างก็อึ้งไปตามๆกัน เมื่อเห็นความยิ่งใหญ่ของราชธานีของชาวคาลูซา โซลิสเดเมรัสได้บันทึกว่า กองทหารสเปนราว ห้าร้อย นาย เดินทางมาถึงเมืองหลวง และเห็นชาวพื้นเมืองมาต้อนรับกว่า สี่พัน คน กษัตริย์คาลัสได้นำแขกผู้มาเยือนเข้าสู่หอประชุมอันโออาที่สามารถจุคนได้ถึง สองพัน คน พิธีการเฉลิมฉลองอย่างใหญ่โต พร้อมกับการแลกเปลี่ยนสินค้ามากมายก็ดำเนินไปอย่างคึกคัก ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะบรรลุข้อตกลงทางการค้าและสัญญาไม่รุกราน โดยการผูกสัมพันธ์ด้วยการอภิเษกสมรสระหว่างน้องสาวของกษัตริย์คาลัสกับเมเนนเดส ซึ่งจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างสองอารยธรรม ระหว่างโลกเก่าและโลกใหม่ที่กำลังปะทะประสานกันอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ สถานที่จริงที่เกิดการพบปะสำคัญครั้งนั้น อันเป็นที่ตั้งของอาณาจักรคาลูซา กลับยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขความลับ รวมถึงตำนานของหอประชุมใหญ่แห่งกษัตริย์คาลัส ที่ไม่มีผู้ใดพบเห็นอีกเลยหลังจากนั้น การมุ่งหน้าไปยังเกาะกลางอ่าวเอสเตโรที่เป็นที่ตั้งของเมาคี อันเชื่อกันว่าน่าจะเป็นราชธานีของกษัตริย์คาลูซา จึงเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของนักโบราณคดีวิลเลียมมาร์คคาร์ด ผู้เริ่มทำงานขุดค้นอย่างจริงจังแห่งแรกในฟลอริดาใต้ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และเป็นผู้ค้นพบเรื่องราวอันน่าทึ่งของชาวคาลูซ่ามากมายในเวลาต่อมา เมื่อมาร์คคาร์ดย่างกรายเข้าไปในเขตเมาคีเป็นครั้งแรก เขาก็รู้สึกราวกับหลุดเข้าไปในดินแดนอันลี้ลับที่ยังไม่เคยมีใครได้สัมผัสมาก่อน แม้เมื่อมองจากมุมสูง เกาะแห่งนี้อาจไม่ต่างอะไรจากเกาะอื่นๆในอ่าวฟลอริดา ที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์เขียวชอุ่ม และป่าชายเลนอันอุดมสมบูรณ์ แต่มันกลับซุกซ่อนความลับอันยิ่งใหญ่ไว้ภายใต้ความหนาทึบของต้นไม้ นั่นคือ เกาะทั้งเกาะแห่งนี้มิได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือของมนุษย์ที่คัดเลือกวางเรียงเปลือกหอยนับล้านล้านตัว ผสมกับกองกระดูกปลาและเศษอินทรียวัตถุอื่นๆนับไม่ถ้วนมาเป็นเวลาหลายร้อยปี แต่ก่อนหน้าการค้นพบครั้งสำคัญของมาร์คคาร์ดและทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยจอร์เจีย นำโดยวิกเตอร์ทอมสัน นักโบราณคดีร่วม ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่า ภูมิศาสตร์และภูมิประเทศของเมาคีจะมีที่มาหรือความสำคัญแบบไหน การศึกษาด้วยเทคโนโลยีและวิธีการใหม่ๆ เช่นการสแกนภาพด้วยเรดาร์ การเจาะตัวอย่างดิน การขุดค้นทางโบราณคดี และการหาอายุทางคาร์บอน ได้ทำให้เรารู้ว่า เกาะแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นได้อย่างไรและมีหน้าตาเป็นอย่างไรในอดีต มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อราว หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน เมื่อชาวคาลูซ่าเริ่มกระบวนการสร้างเกาะขึ้น ด้วยการเก็บเปลือกหอยและเศษซากสัตว์น้ำ จากแหล่งอาหารในท้องทะเลมาไว้รวมกันในบริเวณนี้ ก่อนจะค่อยๆตกตะกอนทับถมสูงขึ้นเป็นลำดับ พวกเขาขนย้ายเปลือกหอยหลากหลายชนิดที่เก็บมาจากอ่าวโดยรอบ มากองรวมกันเป็นภูเขาใช้ยึดเกาะเข้าด้วยกัน ซึ่งต้องใช้ปริมาณที่มหาศาลหลายตัน กองทับถมสูงที่สุดถึง เก้า เมตร ครอบคลุมพื้นที่กว่า ห้าสิบ เฮกตาร์ นับเป็นวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่สำหรับสมัยนั้น กว่าจะสร้างเป็นรูปร่างได้ ต้องใช้ความพยายามยาวนานกว่าพันปี ทอมสันได้เปรียบเทียบว่า ปริมาตรรวมของเมาคีที่ หกแสน ลูกบาศก์เมตรนั้น มีขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งในสี่ของมหาพีระมิดแห่งกีซ่า แต่มีข้อแตกต่างสำคัญอย่างหนึ่ง ในขณะที่ไม่มีใครกินวัตถุดิบที่ใช้สร้างพีระมิด แต่ที่เมาคีนั้น วัตถุดิบทั้งหมดล้วนมาจากเศษอาหารที่ถูกบริโภคและนำมาใช้สร้างเกาะ นี่คือภูมิทัศน์ที่เกิดจากการกินและการสร้างอย่างแท้จริง ทอมสันกล่าว การสร้างเกาะแห่งนี้จำเป็นต้องอาศัยการวางแผนและการจัดการแรงงานอย่างเป็นระบบ มันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่ต้องทำต่อเนื่องหลายชั่วอายุคนในช่วง ห้าร้อย ปี กองเปลือกหอยถูกปรับแต่งเป็นลานราบลดหลั่น และยอดเขาสองลูกที่สูงชัน คือเมาส์หนึ่งที่สูง เก้า เมตร และเมาส์สองสูง หก เมตร สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่เหล่านี้ ดูเหมือนจะเกินความจำเป็นของการเป็นที่อยู่อาศัยธรรมดา แต่ถูกออกแบบมาเพื่อแสดงถึงอำนาจและความยิ่งใหญ่ของผู้ปกครอง ในแบบที่คนทุกหนแห่งที่ผ่านไปมาในอ่าวจะต้องเห็น หากย้อนเวลากลับไปเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน จากที่เมาคีในวันนี้มีแต่ต้นไม้รกครึ้ม ภาพที่ปรากฏคงจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เกาะนี้จะดูขาวโพลน ผุดโผล่ขึ้นมาท่ามกลางอ่าว พร้อมกับสิ่งก่อสร้างที่มีรูปทรงและขนาดที่สะดุดตา แน่นอนว่ามันเป็นการส่งสารบางอย่าง ทอมสันกล่าว และเมื่อใช้เทคนิคการสแกนภาพจากเรดาร์และดาวเทียม นักวิจัยก็พบโครงสร้างที่แตกต่างไปจากธรรมชาติอย่างเห็นได้ชัด นั่นคือคลองขุดขนาดใหญ่กว้าง ยี่สิบเจ็ด เมตร และยาวกว่า สามร้อยหกสิบ เมตร ตัดผ่ากลางเกาะออกเป็นสองส่วน พร้อมคลองสาขาแยกย่อยเข้าไปยังส่วนต่างๆของเมาคี สร้างเป็นเครือข่ายทางน้ำที่เชื่อมโยงถึงกัน เอื้อต่อการสัญจรด้วยเรือแคนูของชาวคาลูซา และแม้แต่ในไพแลนด์ เมืองสำคัญอันดับสองของอาณาจักร ก็มีคลองกลางยาวถึง สี่ กิโลเมตร ซึ่งต้องขุดลอกดินออกไปกว่าล้านลูกบาศก์เมตร ชาวคาลูซาเชี่ยวชาญเรื่องการจัดการน้ำและเป็นวิศวกรชั้นยอด พวกเขาสร้างเครือข่ายการคมนาคมทางน้ำได้อย่างชาญฉลาด ทั้งจากแม่น้ำลำธารตามธรรมชาติ และคลองที่ขุดขึ้นเอง ทอมสันอธิบาย การค้นพบทางโบราณคดีและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีกำลังเผยให้เห็นภาพความเป็นจริงของอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของชาวประมงแห่งอเมริกาใต้ ที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองอย่างไม่มีใครเทียบเทียม ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบอารยธรรม ความรู้ความเข้าใจ และทักษะความสามารถของพวกเขานั้น ดูเหมือนจะล้ำหน้าผู้มาเยือนจากยุโรปไปไกลโข แม้ในกรณีของพวกสเปนที่อ้างตัวเป็นเจ้าอาณานิคม ก็ไม่อาจเทียบชั้นความยิ่งใหญ่ของคาลูซาได้ ดังที่จะเห็นได้จากความพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งแรกบนแผ่นดินฟลอริดา ชาวคาลูซาเกือบจะประสบความสำเร็จในการขับไล่ผู้บุกรุกรอบแรก ด้วยการผสมผสานระหว่างการวางแผนเชิงกลยุทธ์ที่เหนือกว่า และการใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมธรรมชาติในบ้านของตัวเอง แต่มันเป็นเพียงการเริ่มต้นของสงคราม ที่กินเวลายาวนานหลายศตวรรษระหว่างสองวัฒนธรรม ที่ทั้งต่อสู้และเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ในศึกครั้งต่อๆไป กองทัพสเปนจะกลับมาด้วยกำลังที่มากขึ้น และกลยุทธ์ที่แนบเนียนกว่าเดิม ส่วนฝ่ายคาลูซาเองก็พยายามรักษาแผ่นดินบ้านเกิดด้วยวิธีการรับมือที่หลากหลาย บางครั้งก็ใช้ไม้แข็ง บางครั้งก็ใช้ไม้อ่อน ทั้งการสู้รบ การเจรจา และการค้าขาย ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความจำเป็น ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายจึงเต็มไปด้วยความซับซ้อน มีทั้งความขัดแย้งผสมผสานกับผลประโยชน์ร่วม ที่จะสร้างสมดุลในอำนาจใหม่ให้กับโลกตะวันตกในยุคต่อมา ในช่วงก่อนที่ชาวสเปนจะเข้ามาถึงทวีปอเมริกาในศตวรรษที่ สิบหก อาณาจักรคาลูซาประกอบด้วยชุมชนต่างๆ ราว ห้าสิบถึงหกสิบ แห่ง กระจายอยู่ทั่วฟลอริดากลางและใต้ โดยมีประชากรรวมสูงสุดถึง สองหมื่น คน จากการสำรวจของคุชชิง นักมานุษยวิทยาจากสถาบันสมิธโซเนียน เมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน เขาประเมินว่า มีเนินหอยปรากฏอยู่หลายสิบแห่ง ตามแนวชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของฟลอริดา ซึ่งบางแห่งอย่างที่ไพแลนด์ เกาะจอสลิน คีมาโก และเมาท์เฮาส์ ล้วนกลายเป็นแหล่งโบราณวัตถุสำคัญที่บอกเล่าเรื่องราวของคาลูซาในเวลาต่อมา อาณาจักรคาลูซาในขณะนั้น ถูกปกครองโดยกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจสูงสุดจากเมืองหลวงอย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งก็คือเมาคีนั่นเอง โดยมีเครือข่ายการปกครองและการเก็บส่วย ผ่านหัวเมืองและชุมชนลูกข่ายทั่วฟลอริดา ซึ่งต้องส่งสินค้าหรือทรัพยากรต่างๆ เช่นอาหาร หนังสัตว์ เสื่อ และขนนกมาให้เป็นเครื่องบรรณาการแก่กษัตริย์ เพื่อแสดงความภักดี ซึ่งเป็นระบบการปกครองแบบรวมศูนย์ และใช้การกระจายทรัพยากรจากส่วนกลางเพื่อดูแลทุกคนในอาณาจักร น่าแปลกที่ในช่วงแรกของการเข้ามาของสเปนในโลกใหม่นั้น อำนาจของกษัตริย์คาลูซ่ากลับยิ่งทวีมากขึ้น จากการที่ชนเผ่าลูกข่ายรอบนอกในฟลอริดาตอนใต้ เริ่มส่งสินค้าจากสเปนมาเป็นบรรณาการให้แก่เมาคีมากขึ้น ทั้งที่ได้มาจากการเก็บเอาจากซากเรือสเปนที่อับปางตามชายฝั่ง ความสามารถในการควบคุมสินค้าต่างแดนเหล่านี้ ยิ่งตอกย้ำบารมีของกษัตริย์คาลูซ่าให้สูงส่งยิ่งขึ้นไปอีก นักโบราณคดีเรียกระบบแบบนี้ว่าอาณาจักรแบบซับซ้อน ซึ่งอำนาจถูกผูกขาดโดยชนชั้นสูงและราชวงศ์ ซึ่งมีการสืบทอดอำนาจผ่านสายเลือดและการแต่งงาน ในระบบนี้ ชนชั้นปกครองจะมีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นๆ และมีหน้าที่ในการควบคุมและกระจายทรัพยากรหลักของชุมชนโดยเฉพาะอาหาร แต่เกือบทุกสังคมในลักษณะนี้ จะพึ่งพิงการเกษตรกรรมในการสะสมส่วยและเสบียง มาร์คคาร์ดอธิบาย โดยปกติแล้ว วัฒนธรรมที่ซับซ้อนในโลกใหม่ มักจะปลูกข้าวโพดเป็นพืชหลักในการค้ำจุนสังคม แต่ชาวคาลูซาสามารถเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีการทำเกษตรกรรมขนาดใหญ่หรือพึ่งพาการปลูกข้าวโพดเลยแม้แต่น้อย ซึ่งนับเป็นเรื่องน่าประหลาดใจสำหรับนักวิจัยส่วนใหญ่ พวกเขาเป็นชาวประมงไม่ใช่ชาวไร่ และเป็นสังคมการประมงเพียงแห่งเดียวบนโลก ที่สามารถสร้างระบบอาณาจักรที่เก็บส่วยได้ มาร์คคาร์ดกล่าว จริงๆ แล้ว ชาวคาลูซาไม่ได้ขาดแคลนอาหารเลย เพราะพวกเขาอยู่ในหนึ่งในระบบนิเวศปากแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก ที่มีพืชพันธุ์ สัตว์ป่า ปลา และหอยนานาชนิดมากมายมหาศาล จนแทบจะสามารถตอบสนองความต้องการด้านอาหารได้ทั้งหมด โดยไม่ต้องปลูกพืช ลองคิดถึงเรื่องการเกษตรในแง่ของการสร้างผลผลิตส่วนเกิน สิ่งที่ได้มา มันจะต้องเชื่อถือได้ คาดเดาได้ และมีจำนวนมาก แล้วทรัพยากรจากปากน้ำเล่า มันมีลักษณะต่างจากสิ่งเหล่านี้ตรงไหนเชียว ทอมสันกล่าว แต่การที่จะเลี้ยงประชากรในเมาส์คีที่สูงสุดถึง สองพัน คนในบางช่วง ให้อิ่มท้องตลอดทั้งปีนั้น ก็อาจเป็นเรื่องยากเช่นกัน เพราะถึงแม้ปลาจะมีมากมาย แต่ก็เน่าเสียได้ง่ายในสภาพอากาศร้อน ต่างจากข้าวโพดหรือธัญพืชที่สะสมไว้ได้นาน ดังนั้น ในปี สองพันสิบเจ็ด ทีมของมาร์คคาร์ดและทอมสัน ก็ได้ค้นพบความลับของชาวคาลูซาอีกอย่างในการจัดเก็บอาหาร นั่นคือการสร้างบ่อเลี้ยงปลายักษ์หรือ water court ขึ้นมา ด้วยการขุดค้นและสำรวจเชิงลึกรอบเมาคี พวกเขาค้นพบโครงสร้างแปลกตารูปสี่เหลี่ยมขนาดมหึมาสองแห่ง ซ่อนอยู่ใต้ดินบริเวณปลายทางใต้ของคลองใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ปีก่อน โดยการถมดินให้เป็นกำแพงสูงประมาณ หนึ่ง เมตร โอบล้อมพื้นที่ตรงกลาง มีประตูเปิดออก หันหน้าสู่คลองเพื่อให้น้ำทะเลไหลเข้าออกได้ ซึ่งชาวคาลูซ่าน่าจะใช้วางอวนดักฝูงปลา โดยเฉพาะปลากระบอก ให้ว่ายเข้ามาใน water court ก่อนจะปิดประตูกั้นไว้ รวมพื้นที่ของ water court ทั้งสองแห่งนี้มีขนาดถึง หกพัน ตารางเมตร ช่วยให้สามารถสะสมอาหารสำคัญไว้ได้อย่างสดใหม่และเพียงพอ ยิ่งไปกว่านั้น ยังพบหลักฐานแท่นไม้สำหรับตากปลาแห้งและรมควันอยู่ไม่ไกล ซึ่งคงเป็นวิธีถนอมอาหารให้เก็บไว้ได้นานขึ้น นอกจากนี้ พื้นที่ถูกปรับระดับ ให้มีทางลาดจากบ่อปลาขึ้นไปสู่ยอดเนินทั้งสองลูก เพื่อให้ง่ายต่อการขนส่งอาหารไปกระจายให้ผู้คนบนยอดสุด ซึ่งทั้งหมดแสดงให้เห็นว่า ชาวคาลูซ่ามีการคิดคำนวณการจัดการทรัพยากรอาหารอย่างรอบคอบและมีประสิทธิภาพ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการเพาะปลูกแต่อย่างใด ในช่วงศตวรรษแห่งการล่าอาณานิคมของยุโรป ชาวคาลูซาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีสำหรับผู้มาเยือนจากสเปน โดยสามารถปกป้องเอกราชของตนได้ยาวนานกว่าชนเผ่าอื่นๆในฟลอริดา ชาวคาลูซายังคงรักษาสังคมและประเพณีวัฒนธรรมของพวกเขา ไว้ได้นานกว่า สองร้อย ปีหลังจากที่ชาวยุโรปเข้ามา ซึ่งนานกว่าหลายสังคมในตะวันออกของสหรัฐอเมริกา มาร์คคาร์ดกล่าว พวกเขาอดทนต่อสู้มาโดยตลอด แม้ว่าสนธิสัญญาที่ตกลงกันไว้ระหว่างกษัตริย์คาลัส กับเมเนนเดสบนเมาท์คีจะล่มสลายลงอย่างรวดเร็วก็ตาม กษัตริย์คาลัสเกิดความโกรธแค้นที่ชาวสเปนไม่ยอมส่งกำลังมาช่วยต่อสู้กับศัตรูทางเหนือ จึงวางแผนกำจัดแขกผู้มาเยือน แต่แผนการถูกเปิดโปง และนำไปสู่การสังหารกษัตริย์คาลัสในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยญาติผู้น้องที่สมคบคิดกับฝ่ายสเปน ก่อนที่ตัวเขาเองก็ถูกประหารชีวิตในเวลาต่อมา ชาวคาลูซาจึงเผาทำลายเมืองของตนเองและอพยพออกจากเมาท์คีชั่วคราว ก่อนจะกลับมาอีกครั้ง และยังคงเป็นผู้ครองเมืองหลวงแห่งนี้ไปอีกนานกว่าศตวรรษ แต่ชาวสเปนก็เลิกล้มความพยายามในการผูกมิตรและปักหลักที่นี่ในที่สุด ปราสาทและโบสถ์ที่พวกเขาสร้างขึ้นบนเมาท์คี ต่างถูกทิ้งร้างจวบจนปัจจุบัน หลังจากนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างชาวพื้นเมืองและสเปน เป็นไปอย่างขึ้นขึ้นลงลงสลับกันไป ระหว่างความเป็นพันธมิตรและศัตรู แต่ชาวคาลูซาก็ยังสามารถทำรงอำนาจเหนือแผ่นดินใต้ได้อีกนานนับศตวรรษ จนกระทั่งชาติตะวันตกอื่นๆ อย่างอังกฤษเริ่มเข้ามาแทรกแซงด้วย ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบแปด ขบวนการค้าทาสครั้งใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือก็ปะทุขึ้น เมื่อชนเผ่ายามาซีและชนเผ่ายูชิสครีก บุกมาจากทางเหนือด้วยอาวุธปืนจากยุโรป เพื่อจับชาวคาลูซาไปขายเป็นทาสให้กับอังกฤษ ที่เพิ่งมาตั้งอาณานิคมใหม่ทางตอนเหนือ ภายในเวลาแค่ชั่วอายุคน ชาวคาลูซาเกือบจะสูญพันธุ์ไปจากการถูกคุกคามครั้งใหญ่นี้ ผู้รอดชีวิตที่เหลือได้อพยพหนีลงใต้ไปเรื่อยๆ จนเหลือรอดอยู่แค่ไม่กี่ร้อยคนบนหมู่เกาะฟลอริดา ก่อนที่สเปนจะพยายามเข้ามาช่วยอีกครั้ง ด้วยการอพยพชาวคาลูซากลุ่มสุดท้ายไปยังคิวบา แต่พวกเขาส่วนใหญ่ก็ทนต่อโรคภัยไข้เจ็บไม่ไหว และเสียชีวิตลงในที่สุด จนเมื่อถึงทศวรรษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ก็ไม่มีชาวคาลูซาหลงเหลืออยู่ในฟลอริดาอีกต่อไป และไม่มีลูกหลานสืบเชื้อสายมาถึงปัจจุบัน เรื่องราวของชนเผ่าที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของอเมริกา จึงค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำของผู้คน จนกระทั่งเมื่อคุชชิงได้ค้นพบโบราณวัตถุชิ้นเยี่ยมของพวกเขาโดยบังเอิญเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีก่อน แต่เขาเองก็ยังไม่รู้ว่าใครคือเจ้าของที่แท้จริง ความลับของอารยธรรมอันรุ่งโรจน์แห่งนี้ จึงยังคงถูกฝังอยู่ใต้ผืนทรายอีกนาน กระทั่งเมื่อมีการขุดค้นทางโบราณคดีอย่างเป็นระบบในครึ่งหลังศตวรรษที่ ยี่สิบ ความจริงบางส่วนจึงถูกเปิดเผยออกมาทีละน้อย แต่งานศึกษาวิจัยเชิงลึกอย่างจริงจังโดยทีมของมาร์คคาร์ตและทอมสัน ก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้เอง ทว่ากลับช่วยให้เราเข้าใจความเป็นมาและวิถีชีวิตของชาวคาลูซาได้มากขึ้นอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับข้อมูลที่มีอยู่อย่างจำกัดแต่เดิม โดยทอมสันกล่าวว่า ผมคิดว่าชาวคาลูซายังไม่ได้รับการยกย่องเท่าที่ควร มันเป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งแล้ว ที่จะให้เกียรติกับพวกเขาในแสงสปอตไลท์บ้าง หลังจากหลงลืมมานานแสนนาน เรื่องราวของชนเผ่าที่เต็มไปด้วยปริศนาแห่งนี้กำลังค่อยๆถูกประมวลและเปิดเผยออกมาทีละเล็กทีละน้อย จากความพยายามของนักโบราณคดียุคหลัง แม้อาจไม่มีทางรู้ได้ทุกอย่างเหมือนในอดีต เพราะหลักฐานส่วนใหญ่ได้สูญหายไปตามกาลเวลา แต่อย่างน้อย เราก็ได้เห็นภาพความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมที่ไม่เคยปรากฏในตำราเล่มไหนมาก่อน ชนเผ่าที่ไม่ได้พึ่งพาการเพาะปลูกแต่สร้างอาณาจักรได้ด้วยการประมง เป็นผู้นำด้านการชลประทานและวิศวกรรมเหนือผู้อื่นใด ทั้งขุดคลอง สร้างเกาะ และเชี่ยวชาญเรื่องการจัดการทรัพยากร พวกเขาไม่เพียงรู้จักเอาตัวรอดและเติบโตท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ท้าทาย แต่ยังปรับแต่งระบบนิเวศให้เอื้อกับการดำรงชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนสามารถยืนหยัดต่อกรกับมหาอำนาจจากอีกฟากฝั่งของโลกได้นานนับศตวรรษ นี่คือมรดกอันงดงามของชาวคาลูซาที่ไม่มีวันจางหายไปจากผืนแผ่นดินฟลอริดา แม้ตัวพวกเขาเองจะสิ้นลมหายใจไปจากความทรงจำของโลกนานแล้ว แต่เรื่องราวของชนเผ่าที่เคยรุ่งเรืองนี้จะยังคงหวนกลับมาในความฝัน เตือนเราให้รำลึกถึงอารยธรรมที่เคยผงาดเด่นเป็นประกายเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน และแม้เวลาจะล่วงเลยผ่านไปอีกนานสักเท่าใด คาลูซ่านั้นก็จะยังคงเป็นตำนานที่ไม่มีวันเลือนหายไปจากโลกใบนี้